สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้คิดใส่ปุ๋ยมันเนาะครับเนาะ ไปซื้อปุ๋ยมาเมื่อกี้ครับผม 2 กิโลครับ ใส่ปุ๋ยมันสำปะหลัง ไปครับผม จะพาไปใส่ปุ๋ยมันด้วยกัน ฝั่งทางนี้ผมใส่มาเมิดแล้วเนาะครับเนาะ นี่ ก็ตรงนี้ก็ แถวนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งครับ เหลืออีกครึ่งหนึ่ง โอ้ย แดดพี่น้องเอ้ยวันนี้ มันก็ไม่ค่อยงามเนาะครับผม นี่มันเป็นด่างๆ แบบนี้ แล้วก็ใบงอครับ ใบหงิกใบงอ นี่ครับผมนี่ ไหนน้อ เดี๋ยว ผมใส่ถึงไหนแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใช่ร่องนี้ไหมน้อ ใช่อยู่ ใช่อยู่พี่น้อง เอ้ย พี่น้องลุยป่ามัน ไหนเว้ย จำไม่ได้ ไหนล่ะ นี่ เห็นแล้ว นี่ครับผม รอยผมเอาถุงยางหมายไว้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ผมก็ใส่งี้แหละครับผมนี่ ปึ๊บ ค่อยๆ หยอดไป ทำไปเรื่อยแล้วก็เสร็จเอง ปั๊บ ปึ๊บ ถม นี่ก็เหลืออยู่ประมาณจัก 4-5 ร่องนะครับผม ปั๊บ นั่นนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ปุ๋ยมันก่อนเนาะครับเนาะ ก็วิดีโอนี่ก็เป็นวิดีโอสั้นๆ เนาะครับเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ